อบรมพระคัมภีร์ หนังสือความรู้พื้นฐานพระคัมภีร์ และหนังสือปฐมกาล โดยคุณพ่อวสันต์พิรุณวงศ์ ครั้งที่สอง ช่วงที่สี่
ชั่วโมงสองนี้เราจะเข้าไปดูหนังสือปฐมกาล สิบเอ็ด บทแรกที่เราบอกว่าเป็นบทนำของประวัติศาสตร์ นะครับเป็นบทนำของประวัติศาสตร์ เราไปดูว่า สิบเอ็ด บทแรกเนี่ย ที่ผู้เขียนเขียนขึ้นด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง นะครับเชื่อแบบนี้แต่เขียนไม่เป็น ก็เลยเอาตำนานของคนต่างศาสนาที่เขาเล่ากันเนี่ย เอามาเขียนเป็นพระคัมภีร์แล้วก็ใส่อะไรที่มัน ที่มันเหนือธรรมชาติใส่คำว่าพระเจ้าลงไปเพราะเขาเชื่อว่าเป็นพระเจ้าเรานี่แหละที่ทำนะครับจึงเป็นที่มาของตัวหนังสือ ไล่มาตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ สิบเอ็ด บทแรกแบ่งเนื้อหาได้เป็นห้าเรื่องใหญ่ๆห้าประเด็นใหญ่ๆนะครับเราไปดูประเด็นแรก พ่อตั้งชื่อไม่ใช่พ่อตั้งชื่อหนังสือบอกไว้ว่าเป็นเรื่องความกลมกลืนของสิ่งสร้าง ตั้งแต่บทที่หนึ่งข้อหนึ่งไปเลย จนถึงบทที่สองข้อยี่สิบห้านะครับ เข้าใจว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว คุณพ่อวิทยากรคงพูดไประดับหนึ่ง ว่าเนื้อหาคืออะไรพ่อทบทวนสั้นๆเน้นวิเคราะห์ นะครับ สรุปได้เป็นประเด็นสำคัญสอง ประเด็นด้วยกัน หนึ่ง เนื้อหาบทที่หนึ่งและก็บทที่สองของหนังสือปฐมกาล เน้นเรื่องความกลมกลืนเอกภาพและความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างสามสิ่ง พระเจ้ามนุษย์และสิ่งสร้างต่างๆสิ่งสร้างต่างๆหมายถึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มนุษย์ที่มาจากพระเจ้าสร้างทั้งสิ้นครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์มนุษย์ถูกสร้างพระเจ้ารักมนุษย์มนุษย์รักพระเจ้า พระเจ้าสร้างสิ่งสร้าง สรรพสัตว์ต้นไม้ท้องฟ้าอะไรต่างๆทุกอย่างดีหมด เป็นความกลมกลืนดูรูปภาพเห็นไหม มีดวงอาทิตย์ข้างบนมีนกในอากาศมีแสงมีพื้นน้ำมีพื้นดินมีสัตว์ มีมนุษย์ ทุกอย่างดูงดงามสวยงาม นะครับ สำคัญก็คือ เวลาอ่านพระคัมภีร์จะเจอคำนี้ สมัยก่อนพระคัมภีร์สมัยก่อนเวลาอ่านด้วยความคุ้นเคยพระเจ้าสร้างตามฉายาลักษณ์ของผม เดี๋ยวนี้เราไป ตามภาพลักษณ์ ไม่มีสิ่งสร้างใดเลยที่พระเจ้าสร้างแล้วใช้คำว่า ตามภาพลักษณ์ของเรา เหมือนมีแต่เพียงมนุษย์เท่านั้น นั่นก็แสดงว่าในบรรดาสิ่งสร้างทั้งหลายที่พระเจ้าสร้างมีมนุษย์โดดเด่นกว่าสิ่งสร้างอื่นเพราะมีมนุษย์เท่านั้น ที่เหมือนพระเจ้า เห็นไหม พระเจ้าสร้างสิ่งสารพัด ในบรรดาสิ่งสารพัด มีมนุษย์เป็นเอก แสดงว่าถ้าพูดตามลำดับขั้นพระเจ้าอยู่ข้างบนมนุษย์อยู่ตรงกลางและสิ่งสร้างอื่นๆอยู่ข้างล่าง มนุษย์อยู่เหนือสิ่งสร้างทั้งปวงที่พระเจ้าสร้าง พระคัมภีร์พูดต่อไปพระเจ้าให้มนุษย์ปกครองดูแลสรรพสิ่ง พระคัมภีร์ตอนนี้ เราก็เลยยกตัวอย่างคุยกันสนุกสนุก เวลาใครมาถามพวกเราคริสตชนไอ้นี่กินได้ไหมไอ้นี่กินได้ไหมใครกินไม่ได้ศาสนาห้ามคริสต์คาทอลิกกินหมด <laughs> มุสลิมไม่กินหมูทำไมไม่กินล่ะ ไอ้เราคนคริสต์ก็บอกโอ้พระเจ้าสร้างให้เรา กินหมด ครับ เราก็พูดแบบนี้เพราะพระเจ้าให้เรามนุษย์มีอำนาจปกครองดูแลสรรพสิ่ง นะครับเรามีหน้าที่ดูแลแต่การดูแลสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ยเป็นปัญหา เมื่อวานนี้พ่อไป ไปไปไปงานศพ ขณะที่กำลังแห่ศพจากวัด ไปที่สุสาน ร้อนมากเลย เจ้าภาพเขาแจกร่มคนละคันเดินกันถือร่ม มีคุณพ่ออาวุโสก็เดินไปกับพ่อเดินกันไปก็บอก แม่เทศ ถ้าไม่มีร่มวันนี้แย่เลยเนี่ยกว่าจะถึงป่าช้าเดินไกล กำลังเที่ยงอะ แดดเต็มตรงหัวเลยร้อนเหงื่อแตกกลางรถไม่มีร่มแย่เลย แล้วคุยกันไปก็คุยไปคุยกันมาบอก อืมนี่เห็นไหมเนี่ย โลกเรามันเปลี่ยนไป เมื่อสามสิบปีที่แล้วห้าสิบปีที่แล้ว เป็นอย่างนี้ไหมไม่เป็นเดี๋ยวนี้มันร้อน ร้อนสารพัดร้อน มนุษย์ทำให้ธรรมชาติเสีย พ่อก็พูดไป เอ๊ะแต่บางคนเขาก็ชอบว่าพระเจ้านะ เห็นไหมมนุษย์เราใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อจะปลูกต้นไม้ให้มันขึ้นมาเป็นหลายสิบปีกว่าจะเติบโตใหญ่ให้มันร่มเย็นเหมือนเดิมพระเจ้าตรัสคำเดียวให้โลกมันร่มเย็นมันก็ร่มเย็นแล้วแล้วพระเจ้าทำไมไม่ทำใจร้ายเนี่ย ก็ว่างี้ เพียงพระองค์ตรัสคำเดียวเดี๋ยวมันก็ร่มเย็นเหมือนเดิมแล้วทำไมพระองค์ไม่ทำปล่อยให้เราลำบากกันรุ่นแล้วรุ่นเล่าปีแล้วปีเล่า คนก็บ่นนินทากัน เล่าให้ฟัง ทำไมพระเจ้าไม่ทำ แค่ตรัสคำเดียว โลกเราก็ร่มเย็นเหมือนเดิมแล้วทำไมพระองค์ไม่ทำ ครับ กลับมาสู่เรื่องของเราพระเจ้าให้มนุษย์ปกครองดูแลอย่างรับผิดชอบ นะปกครองดูแลสรรพสิ่ง สรรพสิ่งเริ่มเสียหายสิ่งสร้างเริ่มเสียหายเพราะมนุษย์ทำ มนุษย์ก็ต้องรับผิดชอบ ผลที่จะเกิดขึ้น เหมือนกับที่มนุษย์ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ประเด็นที่สองเนี่ย แบ่งการ ในบทที่หนึ่งบทที่สองประเด็นที่สองที่น่าสนใจก็คือ มีการแบ่งการเล่าเรื่องการสร้างเป็นสองครั้งด้วยกัน เหตุเพราะ อย่างที่พ่อเล่า พระคัมภีร์ไม่ใช่เป็นคนเห็นด้วยหาเหตุการณ์ด้วยตาแล้วก็บันทึกไปเขียนไปไม่ ครับ เหตุเพราะผู้เขียนนำตำนานเรื่อง การกำเนิดของสรรพสิ่งในโลกสองตำนานเอามารวมกัน จึงมีการเล่าสองครั้งในบทเดียวกันของหนังสือปฐมกาลนั่นก็คือครั้งแรกปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ถึงสองข้อที่สี่ นำมาจากตำนานที่เรียกว่าตำนานสงฆ์วงเล็บ พี เป็นชื่อย่อ ว่าตำนานเนี้ยมีการบันทึกเรื่องที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ มีอีกตำนานหนึ่งที่บันทึกเหมือนกันเรื่องพระเจ้าสร้างมนุษย์แต่ไม่เหมือนกันผู้เขียนพระคัมภีร์ลังเลใจเจ้าตรงไหนดีอะไม่รู้เหมือนกันอ้าวทั้งสองอันเลยมารวมกัน จึงมีการเล่าเรื่องพระเจ้าสร้างมนุษย์สองครั้ง นะฮะ ทีนี้สองตำนานก็มีลักษณะการเล่าเรื่องไม่เหมือนกัน เช่นตำนานแรกที่เรียกว่าตำนานสงฆ์ซึ่งเป็นชื่อ ที่ผู้เขียน สมมุติขึ้นมาว่าชื่อชื่อตำนานนี้มันมีตำนานนี้อยู่แต่ไม่รู้จะเรียกอะไรดีเวลาจะอ้างอิงทีหลังใช่ไหมก็เรียกว่าตำนานสงฆ์แล้วกัน ในตำนานฉบับนั้นเน้นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่ผู้เดียว จึงเล่าว่าพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้วันที่หนึ่งวันที่สองก็เล่าไปเลยเห็นไหมพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่มีบทบาทเอกเพราะตำนานนั้นเน้นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีพระเจ้าผู้เดียวที่มีอำนาจ สูงสุด ซึ่งตำนานเนี้ยเชื่อว่า คงเขียนขึ้นในราวห้าร้อยปีก่อนคศ ประมาณนะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ได้แต่ประมาณคาดเคลื่อน ปีแต่ละตำนานก็ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น บางที เราบอกว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า ชาวยิว ที่ถูก ชาวยิวที่กำลังตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ก่อนที่โมเสสจะพาออกมาเนี่ยเราพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วก่อนคศ มีหลักฐานจริง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ากษัตริย์ฟาโรห์คนนั้นเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนมีหลักฐาน ใช่ไหมแต่บางหลัก บางหนังสือบางเล่ม บอกโมเสส ขึ้นไปรับ บัญญัติจากพระเจ้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีก่อนคศบอกอ้าวโมเสสจะไปรับได้ไงชาวยิวยังไม่อพยพออกมาจากอียิปต์เลยเห็นไหมเวลาจะคลาดเคลื่อน เวลาจะคลาดเคลื่อนแบบนี้นะครับเพราะไม่มีใครรู้ โดยอาศัยหลักฐานทางนั้นทางนี้ก็พยายามสันนิษฐานเอานะครับ เพราะฉะนั้นตำนานการสร้างครั้งแรกที่ถูกกล่าวถึงในหนังสือปฐมกาลที่พูดถึงพระเจ้าสร้างนู้นสร้างสรรพสิ่งสร้าง นกในอากาศสร้างท้องฟ้าสร้างอะไรที่สุดสร้างมนุษย์ ครับ เจตนาหรือลักษณะเอกของการเล่าเช่นนี้เน้นที่พระเจ้าผู้เดียวมีอำนาจ สามารถสร้างทุกสิ่งอะไรก็ได้ตามที่พระองค์ปรารถนา ซึ่ง จะต่างกับการเล่าการสร้างครั้งที่สอง ซึ่งอยู่ในหนังสือปฐมกาลบทที่สองข้อที่สี่ ครับตอนที่สองครั้งที่สองเล่าเรื่องการสร้างอีกเหมือนกัน แต่การเล่าครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งแรกก็คือการเล่าครั้งนี้เนื้อหาที่บันทึกไว้ ดูแล้วมีลักษณะว่า ให้ความใส่ใจกับมนุษย์มากกว่าสิ่งอื่น เน้นว่าพระเจ้า สร้างสิ่งสารพัดทั้งปวงที่สุดสร้างมนุษย์และก็ใช้คำพูดอะไรอีกหลายๆคำที่ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะให้ความสำคัญกับมนุษย์พระเจ้ามีความใกล้ชิดกับมนุษย์พระเจ้ามีลักษณะคล้ายกับมนุษย์เช่นให้เราสร้าง คำพูดแบบนี้ เราสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของเรา อ้าว แล้วมนุษย์รูปร่างหน้าตาเป็นไงอ่ะเป็นแบบนี้อ้าวแสดงว่าพระเจ้าก็เป็นรูปร่างแบบเดียวกับมนุษย์สิ นี่ไง ถูกไหม พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์เมื่อมนุษย์มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้พระเจ้าก็ต้องมีหน้าตาแบบนี้ด้วย นี่ไง ลักษณะเน้น ว่าพระเจ้ากับมนุษย์มีอะไรที่ผูกพันกันใกล้ชิดมากกว่า วิธีการเล่านะแสดงให้เรารู้สึกว่าเออพระเจ้ากับมนุษย์มีความผูกพันใกล้ชิดกันมากกว่านี่เป็นลักษณะของการเล่า เรื่องพระเจ้าสร้าง ในครั้งที่สองที่พบในหนังสือปฐมกาลที่พ่อบอกว่ามีการเล่าเรื่องการสร้างอยู่สองครั้ง นะครับ แล้วพบว่าลักษณะการเล่าเช่นนี้มาจากตำนานที่ชื่อเจหรือยาวิสตั้งชื่อเฉพาะเพื่อต้องการบอกว่าไม่ใช่ตำนานเมื่อกี้คนละแหล่งข้อมูลกัน นะครับแล้วแหล่งนี้มีลักษณะแบบนี้เชื่อว่าผู้เขียนบทนี้คงเขียนขึ้นในราวเก้าร้อยปีก่อนคศเมื่อกี้บอกห้าร้อยเฮ้ยแสดงว่าตำนานนี้เขียนขึ้นก่อนตำนานเมื่อกี้อีก เห็นไหมครับระยะเวลาจะแตกต่างกัน เพราะต้องการชี้ให้ดูเฉยๆ ไม่ได้นั่นอะไร สรุปความหมายของบทที่หนึ่งถึงสองได้ว่า จากตำนานที่เล่าต่างกัน ตำนานหนึ่งเน้นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อีกตำนานหนึ่งเน้นความใกล้ชิดกับมนุษย์ ทำไมพ่อใช้คำพูดแบบนี้ ทำไมถึงยกตัวอย่างว่าการเล่าสองแหล่งเนี่ย มีลักษณะที่แตกต่างกันแบบนี้ เพราะว่าอะไร จุดเริ่มต้นความคิดก็คือมนุษย์มีข้อจำกัด อะไรที่ใกล้ชิดมนุษย์ก็ต้องเป็นเหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นการเล่าครั้งที่สองที่บอกว่าพระเจ้ามีลักษณะใกล้ชิดกับมนุษย์ก็คือต้องการที่จะบอกว่าพระเจ้าไม่แตกต่างจากอะไรจากมนุษย์ มีลักษณะคล้ายมนุษย์อาจจะดีกว่ามนุษย์หน่อยเดียว ต่างจากครั้งแรกที่พระเจ้ายิ่งใหญ่สารพัดมนุษย์เทียบไม่ได้เลย เห็นไหม พระเจ้าเป็นสิ่งยิ่งใหญ่สารพัดมนุษย์เป็นสิ่งทั้งอยู่ข้างล่าง ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระองค์เลยนะครับมีระยะห่างกัน ความห่างไกลกับความใกล้ชิดเป็นสองสิ่งที่ตรงข้ามกัน นี่คือมุมมองของผู้เขียนพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าเป็นทั้งผู้ที่อยู่ห่างไกล มนุษย์มีไว้เพื่อให้มนุษย์กราบไหว้บูชาแต่ในเวลาเดียวกันพระเจ้าก็อยู่ใกล้เรา เป็นเพื่อนเราอยู่กับเราไปไหนมาไหนกับเรา เห็นไหมเป็นสองมุมมองที่ต่างกันแต่เกิดขึ้นพร้อมกัน ในอดีตเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง สมัยรุ่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเวลาเรียนคำสอน จะรับรู้เรื่องของพระเจ้าก็คือเราต้องกราบไหว้บูชาทำผิดไม่ได้พระเจ้าลงโทษ นี่ไง พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรารับรู้เรื่องพระเจ้าแบบนี้พระองค์อยู่นู่น อยู่บนสวรรค์ ถ้ามีรูปพระองค์รูปพระเจ้าจะไว้ที่ไหนตั้งไว้บนหิ้งที่ไหนก็ได้ที่มันสูงกว่าศีรษะเรา นี่คือเราเคารพบูชาพระเจ้าอยู่ไหนอยู่นู่นพระเจ้าอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นี่คืออดีต สิ่งที่เราคริสตชนเรียนรู้มา พระเจ้าอยู่ไกล มองเรา เราต้องระมัดระวัง นะครับ ไม่อยากจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พระเจ้ามองเห็นหมด เห็นไหม อยู่ห่างไกลแต่ปัจจุบันนี้ท่าทีการพูดถึงพระเจ้าของเราในคำสอนทุกวันนี้เปลี่ยน เราพูดถึงพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงอยู่ในตัวฉันอยู่กับฉันอยู่ในความคิดอยู่ในหัวใจ เราไปไหนพระเจ้าไปด้วย พระเจ้าไม่ใช่เป็นคนไกลที่เราเอื้อมไม่ถึงแต่พระเจ้ากำลังเดินอยู่เคียงข้าง มีบทเพลงหนึ่งรอยเท้าบนพื้นทรายหนักกว่าอีก พระเจ้าไม่ใช่อยู่เคียงข้างแต่พระเจ้าอุ้มเราอยู่ในพระองค์เลย เราอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าพระเจ้าเดินแทนเราอุ้ยหนักเข้าไปอีก แต่นี่คือความจริง ภาพลักษณ์ของพระเจ้า เปลี่ยนไปจากเดิม เพราะ ถ้าพระเจ้าอยู่ไกลมีไว้เพื่อให้เรากลัว ไม่ได้ช่วยเราเลย แต่เราทุกวันนี้เราต้องการหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจ พระเจ้าอยู่ไกลเข้ามาทำอะไรเราไม่ได้ ได้แต่มองดูเฉยๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าอยู่ในตัวเราอยู่กับเราอุ้มเรานี่แหละ เราจะไปกลัวอะไรล่ะ เห็นไหม เพราะพระเจ้าอยู่ใกล้ชิด นี่คือสองมุมมองที่แตกต่างกัน ในอดีตกับปัจจุบัน ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สี่ห้าร้อยพันปีก่อนคศมาแล้ว พระเจ้าถูกวาดภาพว่าอยู่ไกล บางครั้งก็วาดภาพว่าอยู่ใกล้ ใกล้ชิดกับเรา ถึงบอกว่าเราไม่ต้องไปแสวงหาพระเจ้าที่ไหน เวลาเทศให้นักบวชฟัง พระเจ้าไม่ได้อยู่ในตู้ศีลเท่านั้น พระเจ้าไม่ได้อยู่วัดในวัด เวลาเราจะพบพระเจ้าไม่ต้อง วิ่งเข้าไปในวัดไปคุกเข่าข้าแต่พระเยซูไม่ พระเจ้าอยู่ข้างๆ คุณอยู่ในสนามฟุตบอล พระเจ้าก็อยู่ในสนามฟุตบอล คุณขับรถอยู่พระเจ้าก็ไปกับคุณ ทั้งหมดทั้งปวงพ่อต้องการจะบอกว่า พระของเราทุกวันนี้ เราให้ความสำคัญตรงนี้ อยู่กับเราใกล้ชิดอยู่ในตัว หนักกว่าอยู่ในตัวก็คืออุ้มเราไปแล้ว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราขี่คอพระ ใช่ไหม ไม่เหมือนสมัยก่อน ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ฟังดูเหมือนพระเยซูรออยู่ในตู้ศีลเห็นไหมพระองค์อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีใครเข้าไปเฝ้าพระองค์เลย การเทศสมัยก่อนเน้นคำพูดแบบนี้ ครับ โอเคนะ สรุปพ่อต้องการจะบอกว่าความคิดแบบนี้พระเจ้าอยู่ไกล พระเจ้าก็อยู่ใกล้ แล้วแต่มุมมองปัจจุบันเราเน้นมุมมองว่าพระเจ้า มีเพลงหลายเพลงที่เราร้องในวัดใช่ไหมพระเจ้าทรงอยู่ข้างฉันเคียงข้างฉันเดินไปกับฉันอะไรเงี้ย เห็นไหมนี่คือความรู้สึกของคนยุคใหม่ซึ่งดีมากๆดีมากๆเพราะไม่เช่นนั้นพระเจ้าก็อยู่บนหิ้ง <laughs> อยู่ในตู้ศีลจะไปหาพระทีก็ต้องขับรถไปวัด นี่เป็นพัฒนาการ ของคำสอนที่ถือว่า เข้าหัวใจมนุษย์ ซึ่ง ถ้าเราสามารถพูดแบบนี้ได้ กับหลายๆคนที่เขากำลังแสวงหาพระเจ้า พาไปหาพระหน่อยสิ เห็นไหม วันนี้ไม่ว่าง อาทิตย์หน้าแล้วกัน คือพระอยู่ที่วัดไง ยังไม่ว่าง ถ้าเราเปลี่ยนประเด็นไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก เราคุยกันเนี่ยนะเดี๋ยวเราพบพระ ได้ ถ้าเราคริสตชนทำแบบนี้ได้เยี่ยม จะมีคนได้พบพระอีกเยอะ นะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เอกภาพของสิ่งสร้าง พระเจ้าสร้างมาดีปุ๊บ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 เรียบร้อย